ไปต่อนะคะบรรยากาศที่จังหวัดอุตรดิตถ์ดิตระอูดโอ้โหประชาชนเขาแห่มาค่ะคุณผู้ชมที่อนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหักนะคะที่ตั้งอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะมาพร้อมกับดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยเอามาถวายนะคะบางส่วนก็มีการจัดเตรียมไม่ว่าจะเป็นเครื่องบวงสรวงขนมข้าวหวานผลไม้ไก่ต้มไข่ต้มหัวหมูน้ำชากาแฟน้ำเขียวน้ำแดงเรียกได้ว่าครบเลยนะคะรวมไปถึงเครื่องบายสีพร้อมปูนปั้นไก่ชนปูนปั้นนักมวยเขาเชื่อกันว่าเป็นสิ่งที่พระยาพิชัยโปรดปรานค่ะจึงนำมาสักการะแก้บนท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักเนื่องจากว่ามีคนมาขอพรคุณผู้ชมและปรากฏว่าประสบผลสำเร็จค่ะอย่างเช่นในกรณีของคุณรสสุคนพิมพ์เอี่ยมนะคะนำเครื่องบวงสรวงพร้อมบูชาไก่ชนหนึ่งคู่สักการะแก้บนหลังขอพรขอให้พ่อของตนนั้นหายจากอาการเจ็บป่วยค่ะซึ่งในปัจจุบันนะคะคุณพ่อก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์และสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะช่วงการสักการะถวายสิ่งของแก้บนได้มีการจุดธูปตัวเลขเสี่ยงทายนะคุณผู้ชมและเขาก็ไปพบค่ะขณะที่ธูปปรากฏตัวเลขครบสามตัว
เอาแล้ว นะเฮ้ยเฮ้ย
แต่ปรากฏว่าธูป
เฮ้ย
เห็นไหมคุณผู้ชม
เหมือนเมื่อกี้อะ
ใช่แตกผ่าครึ่งพี่โอ๋แต่ว่าแต่ว่าส่วนของตัวเลขมันล่วงหล่นลงมาแต่ทำให้เราเนี่ยยังเห็นเลขได้อย่างชัดเจนก็คือเลขเก้าสามเจ็ด
อ๋อเออ เออ
คนแถวนั้นเขาก็เชื่อเลยค่ะว่าพ่อเนี่ยมาให้โชคโชคใหญ่ให้กับพี่น้องประชาชนที่มากราบไหว้ที่อนุสาวรีย์พระชาพระยาพิชัยดาบหักที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
เอาละ เอาละ อันนี้ น้องสองคนนี้แก้บนเหรอ?
แก้บนบอกว่าท่านพ่อชอบนะคะคุณผู้ชมอ่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ
อ๋อ เออ นี่ แรก ๆ ก็เหมือนแบบ อ่า แกล้ง ๆ กันนะ สักพักแล้วเริ่มเอาจริง
ค่ะ